รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กรุงเทพมหานครเสนอรายการ ภารกิจพิชิตน้ำ
สวัสดีครับ อุโมงค์ระบายน้ำพระราม 9 รามคำแหงทำงานด้วยระบบการไหลตามธรรมชาติของน้ำเลยนะครับ โดยอาศัยแรงโน้มถ่วงให้น้ำนั้นไหลไปที่สถานีสูบน้ำอุโมงค์พระโขนงซึ่งอยู่ด้านปลายอุโมงค์ครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปชมกันนะครับหลักการทำงานของอุโมงค์ระบายน้ำพระราม 9 รามคำแหงว่ามีวิธีการอย่างไร ติดตามได้ในภารกิจพิชิตน้ำครับ
อุโมงค์ระบายน้ำพระรามเก้ารามคำแหงมีอาคารรับน้ำหนึ่งแห่งคืออาคารรับน้ำพระรามเก้าตั้งอยู่ที่บริเวณปลายคลองลาดพร้าวบรรจบกับคลองแสนแสบ ปล่องอุโมงค์รับน้ำมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายในประมาณ 15 เมตร สามารถรับน้ำเข้าสู่อุโมงค์ได้ไม่น้อยกว่า 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และมีสถานีสูบน้ำหนึ่งแห่งคือสถานีสูบน้ำอุโมงค์พระโขนงตั้งอยู่ตอนปลายของคลองพระโขนงติดกับสถานีสูบน้ำพระโขนงเดิม เมื่อมีฝนตกหนักระดับน้ำในคลองแสนแสบและคลองลาดพร้าวจะเพิ่มสูงขึ้นเกินกว่าระดับที่กำหนด น้ำจะไหลล้นสันฝ่ายบริเวณช่องทางน้ำเข้าของอาคารรับน้ำและไหลลงสู่อุโมงค์ระบายน้ำ ด้วยความลาดเอียงของอุโมงค์ส่งผลให้น้ำจะไหลต่อไปจนถึงสถานีสูบน้ำอุโมงค์พระโขนงซึ่งจะทำหน้าที่สูบส่งน้ำออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยขีดความสามารถในการระบายน้ำสูงถึง 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้สามารถควบคุมระดับน้ำในคลองแสนแสบและคลองลาดพร้าวให้มีระดับตามแผนที่กำหนดไว้ ส่งผลให้การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่อิทธิพลของอุโมงค์ระบายน้ำพระรามเก้ารามคำแหงรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อุโมงค์ระบายน้ำพระราม 9 รามคำแหงจะสามารถช่วยลดระดับน้ำในคลองแสนแสบและคลองลาดพร้าว รวมถึงป้องกันและก็แก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีได้อีกด้วยนะครับ ตอนต่อไปจะพาไปฟังกันนะครับ ประโยชน์ที่ประชาชนได้รับจากอุโมงค์ระบายน้ำพระราม 9 รามคำแหงแห่งนี้ครับ และคุณผู้ชมที่ต้องการติดตามสถานการณ์น้ำมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะ ติดต่อได้ 4 ช่องทางนี้เลยครับ วันนี้หมดเวลาของภารกิจพิชิตน้ำแล้วนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร